เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆนะผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Accord นะครับนี่รถผู้บริหารหรูหราพร้อมใช้ บอดี้ดีไม่มีชนหนักครับเดิมๆบางๆสีมีตำหนิบ้างบางจุดครับที่เป็นเยอะๆก็กันชนหน้าตามรูปเนี่ยนะครับ สีบางๆครับ นอกนั้นสมบูรณ์หลังคาไม่ผุ หน้าหลังเดิมๆบอดี้ดีนะครับไม่มีชนหนัก ไม่เคยแก๊สน้ำมันล้วนๆเครื่องสดๆเลย ราคาไม่แพงด้วยครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าหน้าเต็นท์ถูกกว่าท้องตลาดนะครับราคานี้สุดคุ้มครับภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าแผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ มีแอร์แบ็กให้ด้วย แอร์เย็นช่ำๆนะครับเครื่องเสียงมีฟัง เล่มเอกสารครบนะครับภาษีหกเจ็ดนะครับภาษีหกเจ็ดก็ต่อได้ปกติครับต่อที่ไหนตอนไหนก็ได้ หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบเลขไมล์สองแสนเจ็ด พิกัดดูรถอยู่บางใหญ่นนทบุรีครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ